ท่านที่ชื่นชอบของพระพุทธรูปสามารถเข้าไปชมได้
โอ้โห จองตั๋วจองคิวจองบัตรภายใต้กฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้นะครับมี
เดี๋ยวอะไรกันเลยเดี๋ยวสับให้พี่เดี๋ยวสับให้
ถึงเวลาที่ใจแล้วครับ
ฉันคงตรองใจนำมาลัยของฉัน
จดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวนนงนุชแห่งนี้เป็นสวนสวยหนึ่งในสิบของโลกก็มีกิจกรรมที่ ต่อเหมือนกันนะครับแถวจังหวัดบึงกาฬจากบนภูเขา แถวกระบี่จากในน้ำการจดทะเบียนบนหลังช้างไม่ใช่เรื่องเล่นง่ายๆนะแล้วก็
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่า พัทยาค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียกว่า วัน แอล จี บี ที คิว นะคะค่ะ
หันหน้าหน่อยครับหันหน้าหน่อยครับหันหน้ามองกล้องหน่อยครับ